สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนมิถุนายนเป็นเรื่องที่ 5 กันค่ะสำหรับในเรื่องนี้ใครเป็นแฟนคลับของนักแสดงหนุ่มหล่อหุ่นพี่หมีอย่างคังฮานึนแล้วก็ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ กับบทบาทพระเอกของเรื่องรับรองว่าหายคิดถึงเขาอย่างแน่นอน โดยควงคู่มากับนักแสดงสาวอียูยอง และยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกหลายท่านร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Insider แนวของเรื่องคือแอคชั่นดราม่าและกฎหมายค่ะกลิ่นความเข้มข้นลอยมาเลยนะคะเนี่ย ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นตุลาการฝึกหัดที่ถูกส่งให้ไปสืบสวน พร้อมทั้งทำภารกิจลับที่บ่อนพักการพนันแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่นั้น เขาได้เผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแล้วทำให้โชคชะตาของเขาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากตุลาการฝึกหัดกลายเป็นนักโทษถูกจำคุกในเรือนจำ โดยที่เขาไม่สามารถอธิบายหรือแก้ต่างใดๆให้กับตัวเองได้เลย ซึ่งในขณะที่เขาถูกจำคุกอยู่นั้น เขาพยายามคิดหาหนทางที่จะแก้แค้นคนที่หักหลัง และทำให้เขาต้องมาเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายเช่นนี้ โดยเขาได้ร่วมมือกับนางเอก เธอเป็นนักธุรกิจสาวที่มีรูปลักษณ์ภายนอกที่งดงามนอกจากนี้ยังประสบความสำเร็จบนเส้นทางธุรกิจอีกด้วย แต่ความจริงแล้วเธอกลับมีความลับซ่อนอยู่มากมาย ซึ่งเธอให้การช่วยเหลือพระเอกอยู่ภายนอกเรือนจำ การตัดสินใจช่วยเหลือพระเอกในครั้งนี้ เธอมีเหตุผลอะไร สุดท้ายแล้วพระเอกจะสามารถจับตัวบุคคลที่หักหลังเขาให้มารับโทษได้สำเร็จหรือไม่ เราไปรับชมได้จากใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่ 1 ค่ะคังฮานึน รับบทพระเอกของเรื่อง ตุลาการฝึกหัดที่ถูกให้ไปปฏิบัติภารกิจลับที่บ่อนการพนันแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น จนทำให้เขานั้นจับพลัดจับผลูกลายเป็นนักโทษ ระหว่างที่ถูกจำคุกอยู่นั้น เขาได้พยายามหาวิธีแก้แค้นคนที่หักหลังเขาและได้ร่วมมือรวมถึงได้รับการช่วยเหลือจากนักธุรกิจสาวคนหนึ่งที่อยู่นอกเรือนจำ ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง When the Camellia Blooms วันที่ดอกไม้เบ่งบานในปี 2019 เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่องแสดงคู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่กงเฮโยจิน ร่วมด้วยคิมจีซอกและทีมนักแสดงสมทบมากฝีมืออีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งในชีวิตของเธอไม่เคยเจอกับความรักที่จริงใจเลยสักครั้ง แต่หนุ่มคนไหนก็ตามที่ได้พบเธอมักจะตกหลุมรักเธอก่อนเสมอ ซึ่งสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่นั้นก็คือมีชายหนุ่มถึง 3 คนเข้ามาทำให้หัวใจของเธอรู้สึกถึงความรักอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้วเธอจะเลือกใครไปหาคำตอบกันได้จากใน Series เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ฟีลกู๊ดดูได้เรื่อยๆนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้ไปหาดูย้อนหลังกันได้ที่แอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 2 ค่ะ อียูยอง รับบทนางเอกของเรื่อง นักธุรกิจสาวสวยประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างมากมายในวงการธุรกิจ แต่เธอกลับมีความลับมากมายซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่งดงาม และเธอเองเป็นคนให้ความช่วยเหลือพระเอกในขณะที่เขาถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง The Lie Within เกมโกหกในปี 2019 เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่องแสดงคู่กับพระเอกหนุ่มอีมินกี และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอกำลังเผชิญกับโชคชะตาอันแสนเลวร้าย ทั้งพ่อของเธอเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ในขณะเดียวกันสามีของเธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับในช่วงเวลาเดียวกันเธอจึงร่วมมือกับนักสืบคนหนึ่งเพื่อค้นหาความจริงทั้งหมด ก่อนที่จะพบว่าเมื่อพยายามค้นหามากเท่าไหร่ เหตุการณ์แปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 3 ค่ะ ฮอซองแท รับบทอัยการสำนักงานกลางเขตกรุงโซล เขาเป็นอัยการที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ในปัจจุบันเขามีเบื้องหลังแอบทุจริตและปกปิดอาชญากรรมทางการเงินของเหล่าบรรดานักธุรกิจระดับแนวหน้าของประเทศ เขาเป็นคนที่สนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญค่ะ Series เรื่องนี้ได้มินยอนฮงมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับของเรื่องผลงานที่เขาเคยฝากฝีมือมาแล้วกับ Series เรื่อง Missing the Other Side ในปี 2020 ร่วมกับคนเขียนบท Series มุนมันเซ ซึ่งในเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีแนวแอคชั่นบูบูมาให้เราได้รับชมกันด้วย นอกจากจะเข้มข้นในเรื่องของกฎหมายการสืบสวนสอบสวนแล้ว ป้าไม่เคยห่วงเลยค่ะ เพราะแนวนี้ที่เกาหลีกำลังได้รับความนิยมสุดๆ โดยเฉพาะอาชีพสายนักกฎหมายอย่างทนายความ อัยการ ตุลาการ ตำรวจ นักสืบ ถือว่าเป็นแนวที่ขายดีมากๆในช่วงหลังมา ตีคู่มากับอาชีพแพทย์เลยค่ะ รับรองได้เลยว่าแฟนๆ Series คงได้รับความรู้แบบจัดเต็มกันอีกแน่นอน พล็อตของเรื่องปูมาเลยว่าพระเอกนั้นถูกหักหลังจากตุลาการฝึกหัดกลายเป็นนักโทษไปซะอย่างนั้น แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยู่ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ด้วยซ้ำ มันจึงทำให้เกิดความแค้นและกลายเป็นเหมือนระเบิดเวลา รอคอยการปะทุความสนุกมันอยู่ที่พระเอกจะสามารถหาวิธีการล้างแค้นให้กับตัวเองได้อย่างไร ทางผู้กำกับและคนเขียนบท Series จะถ่ายทอดเรื่องราวนี้ได้พลิกผันขนาดไหน อีกอย่างคือตัวละครรอบข้างของพระเอกไม่มีใครไว้ใจได้สักคน ใครคือคนดี คนเลว ชวนสับสนมึนงงไปหมด นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Series แนวนี้ค่ะ ซึ่งในตอนแรกเราจะยังไม่อาจทราบได้ว่าคู่ต่อสู้ของพระเอกนั้นคือใคร มีอำนาจมากแค่ไหนนึกตามก็รู้สึกปวดหัวแล้วล่ะค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้น่าติดตามมากยิ่งขึ้นคือการร่วมมือกันระหว่างพระเอกกับนางเอก อีกคนอยู่ในคุก ส่วนอีกคนอยู่โลกภายนอก ซึ่งทั้งคู่จะต้องไว้ใจซึ่งกันและกันมากพอสมควร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของทั้งคู่สำเร็จ ดังนั้นบทของนางเอกก็จะต้องเก่งไม่แพ้กับพระเอกเลย เพราะเธอเป็นคนที่เดินเกมอยู่ในโลกภายนอกที่พระเอกยังไม่สามารถสัมผัสได้ค่ะ เปรียบเสมือนว่าทั้งคู่นั้นเป็นดาบให้กันและกัน ส่วนทางด้านนักแสดงนำอย่างพระเอกของเราคิมฮานึน เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นเสน่ห์และตัวตนของเขา ใหม่ๆนะคะ เพราะมีบุคลิกที่เกรี้ยวกราดดู bad boy เหมาะกับบท ถือว่าแตกต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงที่เขาจะดูเป็นหนุ่มอบอุ่นแสนดี เป็นการฉีกคาแรคเตอร์ออกจากกันอย่างชัดเจน คนที่อยากเห็นคังฮานึนลุค bad bad ได้สมใจอยากแล้วค่ะ ล่าสุดกระแสเรื่องนี้ที่เกาหลีถือว่าแรงไม่แพ้กันเมื่อออนแอร์ชนกับ Series สุดแซ่บอีกเรื่องหนึ่งอย่างอีฟโดยในส่วนของ EP ที่ 2 ที่ออนแอร์ในวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาทำเรตติ้งเฉลี่ยทั่วประเทศไปได้ถึง 3.3% แซงหน้าเรื่องอีฟไปได้ นี่มันสงครามระหว่างช่อง JTBC กับช่อง TVN อย่างแท้จริงค่ะ สุดท้ายแล้วพระเอกจะสามารถล้างแค้นได้สำเร็จหรือไม่ แล้วใครเป็นผู้ที่หักหลังพระเอกจนทำให้เขานั้นต้องกลายเป็นนักโทษ เราไปติดตามรับชมเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง JTBC On Air EP 1 เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมามีทั้งสิ้น 16 EP ปัจจุบัน On Air ถึง EP ที่ 4 ต่อจากเรื่อง Green Mother Club ชมรมคุณแม่สีเขียว ส่วนช่องทางการรับชมย้อนหลังยังไม่มีแอปพลิเคชันไหนคว้าลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาออนแอร์นะคะ ก่อนจากกันไปป้าฝากอัปเดต Series ภาคต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่อง You Me Sale ซีซั่น2ใครที่ชื่นชอบและติดตามมาจากซีซั่น1มาในซีซั่น2นี้ได้พระเอกหนุ่มไอดอลหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง GOT7 อย่างจินยอง มารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง ต่อจากนักแสดงหนุ่มอันโบฮยอนค่ะ ส่วนทางด้านนางเอกยังคงเป็นนักแสดงสาวคิมโกอึนเช่นเดิมในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นจะดำเนินต่อจากซีซั่นที่แล้วเลยค่ะ โดยพระเอกหนุ่มของเราจะลุกจีบนางเอกให้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เธอนั้นได้จบความสัมพันธ์กับคนรักเก่าไปนั่นก็คือพระเอกในซีซั่นที่ 1 เราไปติดตามรับชมความน่ารักฟินๆนี้ต่อกันได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางทีวีอิงนะคะออนแอร์ EP 1 เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น 14 EP ส่วนช่องทางรับชมย้อนหลังนั้นยังไม่มีแอปพลิเคชันไหนคว้าลิขสิทธิ์มาเช่นกันค่ะ น่าเสียดายจริงๆ ในขณะที่ซีซั่น1 iQIYI ได้ลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาออนแอร์ หวังว่าทาง iQIYI จะกลับมาสานต่อเพื่อแฟนๆ Series ได้รับชมกันด้วยนะคะ เพราะทางแฟนคลับของ GOT7 ในประเทศไทยมีเยอะมากที่กำลังรอชมเรื่องนี้อยู่ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ